พูดถึงกาตาร์เนี่ยหลายคนคงนึกถึงความร่ำรวยความหรูหราใช่ไหมครับ แต่รู้ไหมครับว่าประเทศนี้พิสูจน์ให้เราเห็นเลยว่าขนาดเนี่ยไม่ได้มีความหมายเสมอไป วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่า รัฐจิ๋วแห่งนี้เขาก้าวขึ้นมาเป็นมหาอำนาจของโลกได้ยังไง คำถามที่น่าสนใจมากๆก็คือ เขาทำได้ยังไงกัน คือประเทศที่เล็กกว่ากรุงเทพของเราด้วยซ้ำแถมพื้นที่ส่วนใหญ่ก็เป็นทะเลทราย แล้วกลายเป็นหนึ่งในชาติที่รวยที่สุดในโลกได้เนี่ย เรื่องนี้มีที่มาที่ไปครับ ถ้าอยากรู้ว่ารวยขนาดไหน ลองดูตัวเลขนี้กันครับ จี ดี พี ต่อหัวเนี่ยเกือบ แปดหมื่นแปดพัน ดอลลาร์สหรัฐ หรือถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ตกราวๆ สาม ล้านบาทต่อคนต่อปี โอ้โห ตัวเลขนี้มันบอกชัดเลยครับว่าความมั่งคั่งของกาตาร์เนี่ยมันไม่ธรรมดาจริงๆ เอาละครับ เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยเราจะมาไล่เรียงกันผ่าน ห้า หัวข้อหลักๆนะครับ ตั้งแต่ภาพรวมของประเทศ ไปดูว่าเขาเจอขุมทรัพย์อะไร และความมั่งคั่งมันสร้างอะไรขึ้นมาบ้าง โครงสร้างสังคมที่บอกเลยว่าไม่เหมือนใคร ไปจนถึงความท้าทายในอนาคตครับ โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดแรกเลย มหาอำนาจบนคาบสมุทรขนาดเล็ก ลองนึกภาพตามกันนะครับ คือประเทศนี้เป็นแค่แหลมเล็ก ๆ ที่ยื่นเข้าไปในอ่าวเปอร์เซีย พื้นที่ทั้งหมดเนี่ยเล็กกว่ากรุงเทพของเราอีกนะฮะ แล้วก็เป็นทะเลทรายที่แห้งแล้งแทบจะทั้งประเทศเลย แถมยังปกครองด้วยระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์อีก คือถ้าดูจากภายนอกแบบนี้บอกตรงๆว่าแทบไม่มีปัจจัยไหนเลยนะครับ ที่บ่งชี้ว่าดินแดนแห่งนี้จะกลายเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจขึ้นมาได้ แล้วอะไรล่ะครับ ที่เป็นจุดเปลี่ยนคำตอบของมันเนี่ยมันซ่อนอยู่ใต้ผืนทรายที่เราเห็นนี่แหละครับ นี่เลยครับ หัวใจสำคัญของเรื่องราวทั้งหมดเลย กาตาร์เนี่ยเขานั่งทับแหล่งก๊าซธรรมชาติสำรองที่ใหญ่เป็นอันดับ สาม ของโลกเลยนะครับ โอ้โห มันคือขุมทรัพย์ที่พลิกชะตากรรมของชาติจากหน้ามือเป็นหลังมืออย่างแท้จริงเลย คือมีทรัพยากรอย่างเดียวเนี่ยยังไม่พอนะครับ ต้องเปลี่ยนมันให้เป็นเงินให้ได้ด้วย ซึ่งกาตาร์ทำเรื่องนี้ได้เก่งมาก เขาแปรรูปก๊าซธรรมชาติให้กลายเป็น แอล เอ็น จี หรือว่าก๊าซธรรมชาติเหลว แล้วก็ส่งออกไปขายทั่วโลก จนกลายเป็นเบอร์หนึ่งของโลกในตลาดนี้ไปเลย โดยมีลูกค้ารายใหญ่ ๆ ก็คือชาติอุตสาหกรรมในเอเชียอย่างจีน ญี่ปุ่น แล้วก็เกาหลีใต้นี่แหละครับ ทีนี้พอเงินจากพลังงานมันหลั่งไหลเข้ามาแบบมหาศาล คำถามต่อมาก็คือ แล้วจะเอาเงินไปทำอะไร ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้เนี่ย โอ้โห มันเปลี่ยนโฉมหน้าของประเทศไปตลอดกาลเลยครับ จากที่เคยเป็นทะเลทรายว่างเปล่านะครับ กลายมาเป็นเมืองที่มีเส้นขอบฟ้าเต็มไปด้วยตึกรามบ้านช่อง สถาปัตยกรรมสุดล้ำสมัย คือกรุงโดฮานี่แหละครับ เป็นภาพสะท้อนความทะเยอทะยานของกาตาร์อย่างแท้จริงเลย มีทั้งโครงการเมกะโปรเจกต์อย่างเกาะเทียมเดอะเพิร์ลกาตาร์หรือว่าเมืองใหม่อย่างลูไซน์ที่สร้างขึ้นมาจากศูนย์เลยทีเดียว
แต่การสร้างตึกสูงอย่างเดียวยังไม่พอครับ วิสัยทัศน์ของกาตาร์นี่เขามองไปไกลกว่านั้นเยอะ นั่นก็คือการสร้างแบรนด์กาตาร์ให้เป็นที่รู้จักแล้วก็ทรงอิทธิพลในระดับโลก เราก็เลยได้เห็นสายการบิน ห้า ดาวอย่างกาตาร์แอร์เวย์สสถานีข่าวระดับโลกอย่างอัลจาซีราการทุ่มทุนมหาศาลเพื่อเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลก และที่สำคัญมาก ๆ เลยก็คือกองทุนความมั่งคั่งแห่งชาติหรือ คิว ไอ เอ ที่ใช้เงินหลายแสนล้านดอลลาร์เข้าไปซื้อกิจการแล้วก็ลงทุนในสินทรัพย์สำคัญสำคัญทั่วโลก นี่คือการใช้ซอฟต์พาวเวอร์ที่ชาญฉลาดมากครับ
แต่การเติบโตแบบก้าวกระโดดทั้งหมดนี้ ใครเป็นคนลงมือสร้างกันล่ะครับคำตอบของคำถามนี้อาจจะทำให้หลายคนประหลาดใจเลยนะครับ และนั่นก็นำเรามาสู่โครงสร้างสังคมที่ต้องบอกว่า พิเศษมากๆของกาตาร์
นี่คือข้อมูลที่ผมว่าน่าทึ่งที่สุดอย่างหนึ่งของกาตาร์เลยนะฮะ ประชากรในประเทศเนี่ยเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่คนกาตาร์ครับ แต่เป็นแรงงานต่างชาติ พลเมืองกาตาร์แท้ๆเนี่ยมีแค่หยิบมือเดียว ประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง ส่วนที่เหลือคือคนที่มาจากทั่วโลกเลย โดยเฉพาะจากเอเชียใต้แล้วก็เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งคนกลุ่มนี้แหละครับที่เป็นพลังขับเคลื่อนประเทศอย่างแท้จริง โครงสร้างประชากรแบบนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้เกิดสังคมสองระดับขึ้นมาที่ต้องพึ่งพากันละกันนะครับ คือกลุ่มพลเมืองกาตาร์ซึ่งเป็นคนกลุ่มน้อยแต่กุมอำนาจ แล้วก็ได้รับสวัสดิการเต็มที่จากรัฐเนี่ยก็จะเป็นผู้ที่รักษามรดกทางวัฒนธรรมเอาไว้ ในขณะที่แรงงานต่างชาติที่เป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศเนี่ยก็คือฟันเฟืองที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจในทุกภาคส่วนเลย ตั้งแต่งานก่อสร้างไปจนถึงงานบริการ ซึ่งมันก็ทำให้ภาษาอังกฤษกลายเป็นภาษากลางที่สำคัญไม่แพ้ภาษาอาหรับไปโดยปริยายเลยครับ
แต่ในโลกที่มันหมุนไปเร็วขนาดนี้ ความมั่งคั่งที่มาจากพลังงานฟอสซิล อาจจะไม่ใช่คำตอบที่ยั่งยืนเสมอไปนะครับ และนี่ก็คือความท้าทายครั้งใหญ่ที่กาตาร์ต้องเผชิญในอนาคตครับ
ความท้าทายเนี่ยมีอยู่หลายด้านเลยครับ อย่างแรกเลยคือการที่เศรษฐกิจพึ่งพาน้ำมันและก๊าซมากเกินไป แล้วก็มีประเด็นเรื่องสิทธิแรงงานต่างชาติที่ถูกจับตามองจากทั่วโลก ปัญหาทรัพยากรธรรมชาติอย่างน้ำจืดที่มีอยู่น้อยนิด สวนทางกับอากาศที่ร้อนจัด และสุดท้ายคือความเปราะบางทางภูมิรัฐศาสตร์ในภูมิภาคที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งอยู่ตลอดเวลา และเพื่อรับมือกับความท้าทายเหล่านี้ กาตาร์เขาก็ได้วางวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนเอาไว้แล้วครับ นั่นก็คือการเปลี่ยนผ่านตัวเองจากการเป็นแค่รัฐที่ส่งออกพลังงาน ไปสู่การเป็นศูนย์กลางของโลกอาหรับสมัยใหม่ให้ได้ในทุกๆมิติเลย ไม่ว่าจะเป็นการเงิน การศึกษา กีฬา หรือว่าการทูต นี่คือเดิมพันครั้งใหญ่สำหรับอนาคตของประเทศเขาเลยครับ คำถามสุดท้ายที่น่าคิดตามมากๆก็คือ ในวันที่โลกกำลังค่อยๆ หันหลังกับกับเชื้อเพลิงฟอสซิล แผนการของกาตาร์จะสำเร็จหรือเปล่า แล้วมหาอำนาจรัฐจิ๋วแห่งนี้จะสามารถหาขุมทรัพย์แห่งใหม่เจอได้ทันเวลาไหม ก่อนที่ขุมทรัพย์เดิมที่เคยมีจะหมดความหมายไป ก็น่าติดตามครับ